The snow go round the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this whirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven know I try. Let them see, oh, be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I stay. When the storm rage on, the cold never bothered me anyway. เพลงนี้ Let It Go นะคะก็เป็นเพลงที่แบบ ปล่อยมันไปนะคะ มันมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยเพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Frozen นะคะของ Walt Disney ที่โด่งดังมากๆที่แบบ เด็กๆเคยฮิตมากนะคะ เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะแอมก็แบบได้เอาเพลงนี้มาสอนเด็กๆด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้จำเนื้อได้แล้วก็ร้องได้คล่อง ในเมโลดี้ของทั้งเพลงนะคะ เพราะว่าเอาไปสอนทั้งเด็กๆที่แต่จำได้ว่าตอนนี้นะคะ มีเด็กๆที่แบบแต่งชุดเอลซ่าเขาฮิตแต่งชุดเป็นเอลซ่าเจ้าหญิงเอลซ่าเจ้าหญิงน้ำแข็งกันนะคะแล้วก็ มาแบบเขาก็จะตื่นเต้นชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบมาให้แบบอยากร้องเพลงนี้ค่ะครูแล้วก็จะเปิดเพลงเนี้ยร้องกับเด็กๆที่ตอนนั้นแอมเปิดสถาบันติวเองนะคะที่เปิดติวเองอยู่2ปีนะคะที่ตรงแพร่กษานะชื่อสถาบันชายพลัสนะคะก็ จะบอกว่า มันหนักมันเหนื่อยนะมันต้องคิดวางระบบคิดคอร์สคิดหลักสูตร training ครู training ลูกจ้าง ทั้งหมดเลยด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ ต้องไปแจกใบปลิวเองอะตอนนั้นไปกับแจ๋วนะคะที่เป็นลูกจ้างพม่านะคะที่เป็นเด็กชาวพม่าที่ training เขามาสอนเขามาเลยอะปั้นปลุกปั้นเขามาเลยอะ แล้วทุกวันนี้เขาก็ได้ดี ขึ้นอะ แบบได้เงินเดือนมากกว่าเกินเท่าตัวแล้วซึ่งแต่ว่าคือเขาเป็นเด็กรักดีไงคือถ้าเป็นแบบ เด็กที่เขามีความซื่อสัตย์รักดีอะ แล้วเราเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเราจะมองออกเพราะเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเนอะเราก็แบบ จะใส่สอน อะไรลงไปเนี่ย เขาก็จะเปิดรับนะคะก็อันนี้ก็เหมือนกับแล้วก็อย่างเนี่ย ยิ่งให้ยิ่งได้มันเป็นเรื่องจริงนะคะคนเรามันมีงานวิจัยออกมาเลยค่ะว่าคนเราเนี่ยจะเรียนรู้ได้มากที่สุดถึง 95% จากการสอนการถ่ายทอดอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแอมก็เวลาที่สอนติวเด็กอ่ะก็จะให้เด็ก เขาหัดแบ่งปันนะคะด้วยการสอนเพื่อนสอนรุ่นน้องในเวลาที่หลังจากที่เขาแบบ บางคนที่เขาหัวไวๆแล้วเขาจะเป็นเด็กที่แบบมีความรับผิดชอบบางทีเขาทำการบ้านมาเสร็จจากในห้องเรียนแล้วค่ะ ก็จะให้เขาช่วยสอนเพื่อนสอนน้องเพราะแอมรู้ว่าเขาจะได้ทบทวนแล้วเขาจะได้เรียนรู้ แล้วเขาจะรู้ว่าเขาไม่รู้อะไรด้วยนะคะจากการที่สอนนะคะถ้าดังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตามอะที่แอมรู้สึกว่าแอมอยากจะ เรียนรู้มาได้มากแล้วพัฒนามันได้แน่นๆอะแอมจะหยิบเรื่องนั้นอะมาสอนมาถ่ายทอดนะคะก็คือหาพื้นที่ถ่ายอะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะแบบสอนแต่เด็กๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็จะแบบ เอามาสอนผู้ใหญ่นะคะเอามาสอนเนี่ยเห็นว่าแบบด้วยความที่มันเป็นครูแล้วก็เป็นอาจารย์เนี่ยก็เอามาสอนบนโลกออนไลน์นะคะจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูไม่รู้แต่ว่าทุกๆครั้งที่เราทำคลิปพูดสอนถ่ายทอดหรือว่าคิดหลักสูตรใดๆเพื่อขมวด คนที่จะได้ประโยชน์อันดับแรกก็คือตัวเราเพราะเราอาจจะได้เรียนรู้แน่นๆในเรื่องนั้นถามว่าทำไมเอา Beyond Self Confidence มาสอนมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะของคนที่ ต้องการที่จะ มั่นใจและประสบความสำเร็จความมั่นใจในตนเองเป็นสิ่ง รากฐานที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ก็เลยดึงเรื่องนี้ขึ้นมาและอย่างนึงเนี่ยที่ร้องเพลง Let's Go ก็คืออยากจะแบบ จิตที่จะต้องฝึกอยู่กับปัจจุบันน่ะมันต้องฝึกนิสัยจิตมันต้องเกิดจากการฝึกมันไม่ใช่แบบอยู่ๆเกิดขึ้นได้แบบคนเราบางทีพูดส่งๆแต่ว่าไม่มีใครบอกโนหาวิธีอ่ะซึ่งอันเนี้ยแอมได้เรียนรู้แล้วก็ไปฝึกจิตกับการปฏิบัติธรรมแล้วก็วิปัสสนาเขาสอน ใครมีวิธีอย่างอื่นอ่ะก็ลองดูเพราะว่า โดยส่วนตัวแอมไม่เจอวิธีการอื่น นะคะที่มันจะทำให้เรา มี อยู่กับปัจจุบันได้ดีแอมเคยอ่านหนังสือนะมีหนังสือเล่มนึงที่แบบอุ๊ยอ่านนานมากแล้วอะเพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอีกนะก็คือเมื่อ ช่วง 10-20 ปี10กว่าปีที่20 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าแอมเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อ13 ปีที่แล้วนะคะปีนี้2023ใช่ป่ะเคย เจอว่าเป็นอะ13 ปีที่แล้วแล้วก็รักษาตัวที่ฟื้นฟูใดๆขึ้นมานะคะมันก็ใช้เวลาเป็นปีเพราะว่าเป็นขั้นรุนแรงมันทนเยอะไง อดทนเยอะแล้วก็ไม่รู้จักโรคพวกนี้ถ้ารู้ว่าก็จะไม่ทนหรอกเพราะว่าจริงๆเราโดยรากฐานน่ะเป็นคนที่ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กให้เป็นเด็กที่แบบ ขยัน มุ่งมั่นอดทน ซื่อสัตย์อดออมด้วย <laughs> มาเสียตอนม.ปลายนี่แหละที่คุณแม่ขายที่ได้แล้วก็เรื่องการ อดออมมันก็ถดถอยไปหน่อยนะคะจากเด็กๆที่มันเคย performance ดีกว่าเด็กนะคะแล้วก็มันมีช่วงที่แบบ ถูกยืมเงินตั้งแต่เด็กเลยนะแอมโดนเรื่องนี้ตั้งแต่ ประถมอะตั้งแต่ป.5 ป.6 นะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบ ทำงานหาเงินเก็บเงินนะคะประหยัดตั้งแต่เด็กๆเลยจำความได้ก็คือช่วยคุณย่าทำงานในสวนไปช่วยคุณแม่ไป ไม่ใช่ช่วยคุณป้านะคะเมื่อก่อนป้าตุ่มอยู่ข้างบ้านอะพาไปป้ายขนมปังและแอมก็แบบเอาผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บของในสวนอะขายนะคะได้เงินคุณย่าอะไรที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของแอมอะคุณย่าก็จะให้ในสวนของแอมมันเล็กๆน้อยๆสำหรับตอนเด็กๆอะค่ะบาท2บาท5บาท10บาทแต่คือมันมากสำหรับเด็กอย่างเราในตอนนั้นอะเราจะไปทำงานอะไรได้มันก็เก็บเล็กผสมน้อยจนมันแบบมีเงินเก็บเป็นพันหลายพันนะคะตอนเด็กๆนี่แบบไปฝากธนาคารออมสินใช่ป่ะแต่ก่อนที่จะไปฝากได้เราก็ต้องรวบรวมใส่กระปุกออมสินแล้วก็เป็นแบงค์และแอมก็ถูกยืมตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็พอยืมไปเขาจะบอกว่าคืนอ่ะเขาก็ไม่คืนแล้วแบบญาติเด็กรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกพี่ชายด้วยขโมย <laughs> แอมก็รู้ว่าตอนนั้นเขาเด็กเขาว่าด้วยความเป็นเด็กไม่ได้บอกว่าจะมาบูลลี่มันจะว่าพี่ชายเป็นคนไม่ดีไม่ใช่แต่ว่าพี่ชายถูกเลี้ยงมาแบบด้วยความเป็นลูกชาย เป็นหลานชายคนแรกของตระกูลคุณปู่ก็มีความคาดหวังเพราะว่าจริงๆที่ถ้าฟังประวัติของครอบครัวมาเนี่ย คุณย่าเนี่ยสูญเสียนะคะ ลูกในท้องคือแท้งไปโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเพราะว่าน่าจะแบบทำงานหนักด้วยแหละเพราะคุณปู่คุณย่าเป็นคนขยันมากๆท่านแท้งไปน่าจะ2คนนะคะถ้าจำไม่ผิดถ้าจากที่แบบเคยฟังผู้ใหญ่เล่ามานะคะแล้วก็มีคุณลุงแดงเป็นพี่ชายคนโตก็คุณลุงแดงก็เป็น นอนแล้วก็เสียชีวิตไปแอมเข้าใจว่าเป็นไหลนะแต่เขาก็แบบมีคำล่ำลือที่บ้านเก่า ของคุณลุงตอนนี้ก็ปล่อยให้เช่านะคะเป็นบ้านไม้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาจากตระกูลที่ร่ำรวยเราเป็นคุณปู่คุณย่าที่เป็นชาวสวนแล้วก็ ทำมาแปรรูปน้ำตาลขายนะคะ ก็เราก็แบบ ขยันมากๆประหยัดมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวกันขึ้นมาเนี่ยทุกวันนี้ก็แบบ มันดีขึ้นมากๆกว่าเมื่อก่อนละแต่ก็ไม่เคยลืมนะว่าเราแบบ เกิดมาเป็นลูกหลานชาวสวนชาวไร่ชาวนาแล้วแบบ อะไรอะ เกิดมากับดินอะแล้วก็แบบเคยจน แล้วก็เลยไม่เคยลืม กำพืช ไม่เคยลืมว่าเกิดมาจากไหนอะแล้วก็สำนึกใน บุญคุณของแผ่นดินบุญคุณของพ่อแม่แล้วก็บรรพบุรุษนะคะ ซึ่ง แอมเคยสูญเสีย คุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณลุงร้อยเอกประสาทที่เคย เลี้ยงแอมมาสอนแอมเล่นหมากรุกสอนแอมดูบอลสอนแอมดูเล่นกีฬา เยอะแยะมากนะคะแล้วก็แบบอันนี้คือหมายถึงคุณลุงร้อยเอกประสานนะแต่ว่า ตอนนั้นแอมไม่เข้าใจแอมเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะช่วงที่อยู่กับคุณลุง2คนที่บ้านเก่า นะคะแล้วก็ คุณลุงอ่ะเป็นหัวใจขาดเลือด เสียชีวิตระหว่างทางที่ส่งไปโรงพยาบาล แอมก็เลยไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านนั้นมันไม่ทัน มันไม่มีถนนรถที่จะเข้าไปได้อะค่ะก็เลยเป็นความตั้งใจที่ อ่ะเรามาอยู่รวมกันตรงนี้แล้วก็ ไม่อยากเสียใจอีกนะก็เลยแบบ เต็มที่ในการที่จะ เรียนรู้พัฒนาตัวเองก็ จะดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดเราทำทุกวันเหมือนเป็นวันสุดท้ายเพราะไม่อยากจะมาเสียใจตรงนี้อีกอะค่ะ